บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากโครงการ UTCC Young Social Heroes รุ่นที่ 2 ผู้ประกอบการรุ่นใหม่เพื่อสังคม การจะเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จได้นั้น นอกเหนือจากการเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญในหลักสูตรผู้ประกอบการแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมาก คือการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง เพื่อเพิ่มมุมมองใหม่ๆ สู่การเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จในอนาคต
ตอนนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยในการสอบเพราะว่า มันเป็นการสอบชิงทุนด้วยแบบคนมันเยอะอะไรอย่างนี้ แต่พอได้เข้ามา สอบแล้วก็ทำเต็มที่ก็เป็นตัวของเราเองมากที่สุดนะครับ
มันเหมือนกับมีชีวิตชีวาอยู่ทุกวันเหมือนไม่เหมือนกับแต่ก่อนที่เหมือนวันๆทำอะไรครับทำให้เรามีจุดประกายความฝันของเราอยู่ตลอดเวลาครับ อยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำนู่นอยากทำนี่เราเจอความสิ่งใหม่เข้ามาแล้วก็อยากไปทำนู้นเราเจอสิ่งใหม่เข้ามาเราก็อยากไปทำอันนี้ครับผม
นอกเหนือจากหลักสูตรการเรียนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติแล้ว การเข้าใจความหมายอย่างลึกซึ้งของการคืนสู่สังคมของผู้ประกอบการรุ่นใหม่ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทุกคนให้ความสำคัญ
ก็อยากจะขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆ ที่มอบให้ผมนะครับ แล้วก็ ขอบคุณหลาย ๆ สิ่งหลายๆอย่างเลยที่ให้โอกาส ในการไปเข้าร่วมกิจกรรมมากมายตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมาครับ
ขอขอบคุณครับที่มีโครงการดีๆแบบนี้ เพราะว่าโอกาสแบบนี้ ในประเทศเราก็คงมันไม่ได้หาได้ง่ายๆเหมือนกัน
ไทยเบฟขอบันทึก โครงการ UTCC Young Social Heroes รุ่นที่ 2 ผู้ประกอบการรุ่นใหม่เพื่อสังคม เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน